เอามาเยาค่ะมาเยาค่ะอโลมันในก็เมนูหมูกระทะวะเนาะอโลมีอาหารทะเลก็มีหลายเจื้อหลายเมียวนะอโลลาบปากคานะมาคนขี้ข้านเหมือนเก่าในญาที่ไหนแคมนะอโลลาบปากกูนะเมื่อในแต่อโลอโลมีเพียวกุ้งโลกอโลมีหอยขมก็มีอโลจับ หมอกเกาดีๆเมื่อวานอโลเมื่อในเกาหลีปัดปันจำตัวเมื่อว่าอโลแคมว่าแคมในเตะอโลก่อนที่กินอาหารก็ปัดให้แก้วกันมั้ยอโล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 อโลแก้วเมื่อว่ากันอโลโลปิ่นกันก็ปิ่นกันมาโอ้เมื่อมันตั้นเขาเลยเมื่อว่าอารมณ์มาไหมาสองปอดกับปัดให้ป้อนกันเมื่อว่า ให้มาแทนกำให้มาป้อนกันอารมณ์โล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  อารมณ์จืดใจแล้วมึงมึงลังลาจะลงเกา เฮียลงเกาดีๆกันเมื่ออารมณ์กับแกมจืดใจดีนะเมื่อไหนในอารมณ์โลโล เป็นกับแกมในของทะเลไผ่ลายเมื่อว่าอารมณ์ย่อไข่มับหอยแก้วกันเลยอารมณ์โลสั่งจืดใจเจ้เมื่อว่าอารมณ์ อารมณ์หลับปากเกาแห้งเต้มาในอารมณ์เกาไล่กุ้งมาตัวมาแกะดีๆกันเมื่อว่าไอ้กุ้งจิ้มมาจิ้มมามับปันมันก็อารมณ์ อารมณ์สั่งหวานเจ้กุ้งได้มากับกุ้งนี่มันต้องกับยาลองเก่านะแม่ กุ้งนี่มันเข้าเลยซ้ำใส่ยาลองซ้ำน้ำอะไรกันเมื่อว่าหายาลองจ้องกันอะไร เออเฮ้เข้มๆเลย เออเกิดจังหลายปะไดเออให้ลองได้มับปันมันแทงกันเลย อันละละละแกะจิตใจเต้เมื่อว่า เอาไก่กันมาเอาลูกเก่าในขี้แตกรู้ไหนเหม็นไหมนะ เอาอะโล เหม็นไหนยาวเหม็นไหนยาวเหม็นขี้ไผได้ไผต้นไผขี้ได้อะอะโลเหม็นแล้วน่ะนาย เออเอใจไปก็สัวเมื่อว่าเมื่อไหนว่าเกาขี้แป๊ดขี้แป๊ดเนี่ยเหม็นหือกำไหน หูน้ำสูงกำไหนเกาขี้แตกกำเหนียวมือ น้ามาเมียหน้าหัวมากำไหน อู้กะอู้มาในเมื่อว่าเออเออใครขี้ทางนู้นเก่าไหน